เอาแล้ว ทางไหนแล้วทีนี้ เอาแล้วทางไหนแล้วทีนี้ นี่มีกาว อันนี้ไม่มีกาว ลองดิตัวนี้มีกาวไหม อันนี้มีกาวสีขาวๆ นี่ไม่มีกาว ใช่กาวไหมเนี่ย ไม่ใช่กาวหรอกขี้เกลือ
ไม่ได้ใส่เก่า
ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้น อ่ะใส่ ยัดเข้าไป อ่ะทีนี้ ถ้า จำไม่ได้ด้วยดิ ใช่ไหมเนี่ย
มันใส่ได้ก็ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องจำได้หรอก
โง่เลย ใส่ได้ก็ได้นี่ไงต้องใส่ให้ถูกดิ
มันถูกแล้ว
ถูกแล้ว บอกว่าก่อน ถอดให้ถ่ายไว้ก็ไม่ ทำตาม
มีรอยมาร์กไหมล่ะ ฝั่งนี้
เดี๋ยวเราไปดู รูปภาพก่อนนะผมว่าน่าจะเป็นท่านี้มากกว่านะอ่ะไปดูรูปภาพก่อน
ดูรูปภาพอะไรอะ
เรามาต่อครับผมเราดูรูปภาพแล้วนะมันจะโค้งมาทางนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะสลับทางกันว่าไอ้โค้งเนี่ยมันจะมาทางนี้อยู่หรือเปล่านะครับผม19ปากใต้เลยคุณพี่19ปากใต้อยู่นี่
ล้อมันเบอร์อะไร19หรือ20
นี่ ถ้าใส่ทางนี้นะ
ตอนถอดอะเบอร์อะไรอะ
ลืมเลย
เอาไปเพื่อเนี่ย19
เนี่ย เวลาเราใส่ฝั่งนี้นะโค้งมันมาอยู่ทางนี้แสดงว่าไม่ใช่ต้องทางนี้โค้งอยู่ทางนี้อ่ะโอเคเราได้ลายแล้วแล้วก็ใส่เลยครับผมปึ๊บ แล้วก็ล็อกนะครับผม ล็อก เราล็อกตัวในก่อนนะเดี๋ยวขอวางหน่อย จะยากคลิปนี้ ล็อกได้ไหมเนี่ย ถอดใส่ไงบ้าง จำได้แล้วเราต้องบีบไปอยู่ปลายก่อน บีบอยู่ปลาย แล้วเราก็
อ๋อเซ็นเซอร์นี่ออกไหม
ไม่ออกแล้ว นี่ จำสูตรได้แล้ว เห็นนะ เราจะต้องบีบให้มันอยู่ปลายก่อน นะ อย่างนี้ จับให้หน่อยจับเข้าให้หน่อย ระวังมันหนีบมือนะหลุดมาปึ๊ดนี่
มันจะใส่ได้เหรอ
ไม่มีใครเอาออกให้ได้เลยนะเนี่ย จับไปดิ จับดิ อย่างนี้ จับ เดี๋ยวเอาไปทางนี้ จับ ส่องไฟให้เห็นหน่อยดิ แบบนี้ แล้วก็ดันเข้าไป แบบนี้ครับผมแล้วก็ค่อยๆปล่อยนะ เดี๋ยวดีดเดี๋ยวมันดีดโดนอุปกรณ์หักนะนานว่าแล้ว แล้วก็ใส่ฝั่งนี้ ชึบ เห็นยากเลยแค่นี้เอง ก็บีบ รูดมา ล็อก นี่แหละงานยากตรงล็อกนี่แหละล็อกแล้วจะคลายล็อกไง อ่ะคลายได้แล้ว มันล็อก อยู่ตรงไหน อยู่ท่าไหน อยู่ท่าไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ เอียงไปนู่นเลย น่าจะแบบนี้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยก็ อ๋อ อยู่ด้านล่างเลยนะเนี่ย มันอยู่ด้านล่าง เราต้องใช้ตัวนี้ นี่ด้านล่างแบบนี้ นิดนึง เลย โอเคลองเดิม อันนี้ก็ลองเดิม โอเคเรียบร้อยครับผม ก็การใส่ท่อน้ำครับผม ก็ตอนแรก Sandto ไม่ได้ mark ไว้นะ ก็คิดว่ามันทิศทางของใครของมันอยู่แล้วนะ แต่บังเอิญมันใส่ด้วยกันได้นะผมใส่ฝั่งไหนก็ได้นี่คือปัญหานะผม ปัญหาถ้าเรา จำไม่ได้นี่งานเข้าเลยนะ คือปัญหาเลย ปกติแล้วถ้ามันจะใส่ทางไหนทางหนึ่งครับผมอีกทางหนึ่งใส่ด้วยกันไม่ได้นะอันนี้ก็จะไม่ยาก แต่ถ้าใส่ได้ทั้งสองทางนี่ก็คือโอ้โหงมเลยครับผมเพราะว่า อะไรไม่ได้เล็งไว้ แผลตั้งแต่เมื่อวานนี้ อ่ะโอเคก็ วิธีการใส่ท่อน้ำบนครับผม ก็น้องๆสามารถปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับ งานที่ใกล้เสร็จเนี่ย